สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็สวัสดีที่ทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเจอกับแอดมินนะครับอันนี้ก็คือพอดีมันกดมาปริ้นเป็นขาวดำไปแล้วนะครับปริ้นขาวดำก็เลยขาวดำมาใช้ในละกันนะครับจะได้กระดาษนะ ก็ของเจ้ฟองเบียร์นะครับในกลุ่มก็ให้เป็น278นะครับแล้วก็87นะครับแล้วก็มี81 86 80นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะเป็นไปได้เหมือนกันนะเลขประมาณนี้นะแต่ว่าเลข2772เนี่ยอั้นไปแล้วแหละ คืออั้นแบบปิดลับเลย <laughs> แต่3ตัวนี้ตัวนี้มันไม่แน่ใจนะมาอั้นไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะอั้นนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบของเจ้ฟองเบียร์ก็เลือกกันได้เลยแต่ว่างวดนี้ไม่ใช่เป็นแบบลายมือแต่แปลกมากนะที่ไม่ใช่แบบลายมือปกติจะมีแบบลายมือแปลว่าอาจจะมีเลขทูปมาออกมาอีกหรือเปล่านะมีคิดว่าอาจจะมีใกล้ๆวันนั้น ก่อนหวยออกวัน2วันนี้อาจจะมีเลขทูปมาอีกนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ชอบมีเลขทูปมาอีกนะ แล้วก็ของแม่น้ำหนึ่งนะครับของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็เป็น73 72ก็คือชนกันที่72นะเมื่อกี้กับเจฟองเบียร์นะครับ72แล้วก็32นะครับอ๋อ782ก็ชนกันด้วยนะ782ก็ชนกับเจฟองเบียร์ด้วยนะครับก็คือ น่าสนใจนะเวลาที่ชนนี้น่าสนใจนะ ตอนนี้คือกระแสทางอาจารย์ไม้เอกค่อนข้างเยอะนะมีคิดว่ามันอาจจะวนไปออกตัวของอาจารย์ท่านอื่นนะครับแบบอาจารย์ไม้เอกอาจจะเข้า2ตัวอะไรเงี้ย เป็นแบบ82อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะของอาจารย์ไม้เอกนะครับเพราะว่า82ก็เป็นไปได้นะ5 8 5 852เนาะอาจจะเป็นแบบ82หรือเปล่าครับที่แบบ ผมไปอ่านเนี่ยน่าสนใจนะน่ากันไว้สักหน่อยนะ82เนี่ย เพราะว่าชนกับหลายอันเหมือนกันนะตัว82 782เนี่ยหรือว่า782เลยเนี่ย3ตัวเนี้ยน่าสนใจนะแอมมี่คิดว่า เหมือนจะไม่อั้นไหมหรือว่าจะอั้นแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ตอนที่ดูผ่านๆเหมือนจะยังไม่อั้นนะตัวนี้นะครับ อันนี้73 72 72อั้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็32นะครับแล้วก็782นะครับตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็คือของแม่น้ำหนึ่งนะครับซึ่งก็ชนกับของเจ้ฟองเบียร์นะก็เลือกชมกันได้เลขสวยเหมือนกันน่าจะกันไว้กันสักหน่อยนะครับผมโดยเฉพาะ278 782เนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับน่ากันไว้นะครับเพราะว่าคือเลขของอาจารย์ไม้เอกค่อนข้างดังมากแล้วอะมีคิดว่า น่าจะวนมันอื่นหรือเปล่ามันก็ต่างกันแค่เลข5กับเลข7เนาะต่างกันแค่เลข5กับเลข7นะมันแบบเคลื่อนนิดๆอะไรเงี้ยเอาเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ส่วนตัวมีคิดว่า7กับ4บนน่าจะมาสักตัวหนึ่งนะน่าจะมาสักตัวหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นไปได้เหมือนกันนะเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เลือกกันชมกันได้นะครับของแม่น้ำหนึ่งแล้วก็เจฟองเบียร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม